สวัสดีครับพี่น้อง FC ของอาจารย์อนันต์ที่เคารพทุกท่านวันนี้เรามาดูพุทธศิลป์นะครับแล้วก็เนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์โอ้โหองค์นี้เนื้อจัดมากนะครับเราดูภาพรวมก่อนนะครับนี่ครับดูภาพรวมก่อนโอ้โหดูความสวยงาม ดูเนื้อหา นะครับ ต้องซีดอะต้องซีดนะพี่น้องเนาะนี่ครับ นี่ดูภาพรวมก่อนนะครับ ดูภาพรวมก่อนโอ้โหสวยงามมากครับผม เราจะเห็นว่าจุดแรกที่เราพิจารณาก็คือว่าถ้าเราดูภาพเราจะเห็นว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นั้นจะตรงข้ามกับพิมพ์ฐานแซมพิมพ์ฐานแซมก็คือสอบล่างบานบนแต่พิมพ์เจดีย์จะสอบบนบานล่างเห็นไหมครับ คือข้างบนจะแคบข้างล่างจะบานออกเล็กน้อยนี่ถ้าดูจากด้านหลังเราเห็นชัดเห็นไหม เนี่ยสอบบนบานล่างเห็นไหมครับอันที่สองก็คือว่าลักษณะของเส้นซุ้มจะสมดุลกันเลยครับการวางเส้นซุ้มการแกะแม่พิมพ์นี้สองข้างเนี่ยองศาใกล้เคียงกันมาก และก็องค์พระท่านอันที่สามองค์พระท่านจะนั่งแบบตัวตรงเห็นไหมครับนั่งตรงหน้าเป๊ะเลยนะฮะนั่งตรงหน้าเลยนะครับ แล้วก็ถ้าลากปุ๊บเนี่ยลากเป็นสามเหลี่ยมก็จะเป็นสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับนี่ครับลากขึ้นไป สมดุลมากพิมพ์เจดีย์นะครับแล้วฐานเนี่ยก็จะแหลมเข้ามุมนะครับฝั่งนี้มีติ่งเล็กๆแหลมเข้ามุมนี่ครับการวางมือกอดรัดลำตัวลักษณะของขาลักษณะของฐานหมอนลักษณะฐานสิงห์ลักษณะฐานชั้นล่างเป็นอย่างนี้ นะครับสวยงามมาก นี่ครับต่อไปเรามาดูลักษณะของเนื้อหา จึ๊บนี่ครับ ดูเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังจะใส ใสแล้วมีมวลสารข้างใน ใสแล้วมีมวลสารข้างใน องค์นี้คราบแป้งคราบอะไรต่างๆยังอยู่แบบเดิมๆเห็นไหม คราบแป้งคราบอะไรต่างๆยังอยู่เดิมๆเลย โอ้โหองค์นี้ต้องยอมรับนะครับ จัดจึงนะครับจุกนะฮะจัดจึงจุกดึกนุ่มครบหมดนะแล้วแต่เราจะพูดนะเห็นไหมครับ นี่ครับลักษณะของเนื้อพระ มีมวลสารเม็ดแดงซุ้มกอนะครับเม็ดดำก็ก้านธูปต่างๆนี่ครับลักษณะก้านธูป นี่ครับโอ้โหมวลสารสวยงามมากนี่ครับเห็นไหมครับมวลสาร เห็นแล้วเนื้อหาแบบนี้เนี่ยละลายหัวใจไหมพี่น้อง ละลายหัวใจไหม ขอบข้างนี่ครับ นี่มีเม็ดกรวดสีเทาด้วยเห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดเทา นี่ครับ ลักษณะของเนื้อหาความหนึบความนุ่มสมเด็จวัดระฆังนั้นขาดไม่ได้เลย ยิ่งโดนเหงื่อโดนใครโดนเนื้อโดนผิวของมนุษย์นะ พระนี่กลับจะสวยซึ้งขึ้นนะฮะ ไม่มีเก่าลงนะมีแต่สวยซึ้งขึ้นนี่ครับ นี่คือด้านข้าง ให้เห็นความเป็นธรรมชาติขององค์นี้นะ นี่ครับ ธรรมชาติขององค์นี้ โอ้โหเนื้อสมเด็จชัดๆเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเลยเป็นอย่างนี้ กล้องก็ชัดดีจังนะครับชัดดีมากเลย iPhone นะพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามมากเลยดูเนื้อนี่สินี่ โอ้โหขอบข้างดูข้างบนนิดนึงนี่ครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะพี่น้องครับนี่ไหมครับทำมือนิ่งๆหน่อย นี่ครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อ นี่เห็นไหม สวยมาก แล้วด้านหลังยิ่งเนื้อจัดมากเห็นไหมครับ มีมวลสารมีเนื้อหามีอะไรจัดจ้านมากเลยองค์นี้โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ นี่รักที่หลุดล่อนไปยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ลักษณะของคราบต่างๆโอ้โหยังอยู่แบบ สมบูรณ์มากองค์นี้ นี่ครับ นี่ สมบูรณ์จริงๆนะครับ สนใจก็ว่ากันมานะครับว่ากันมาได้เลยนะครับ สมบัติผัดกันชมนะครับ ว่ากันมาได้เลย นี่ครับ โอ้โห ซีดอย่างเดียวครับซีดอย่างเดียวนี่คือ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ สุดยอด นะครับจักรพรรดิพระเครื่องนะอีกหนึ่งองค์นะพี่น้องครับ สวยงามจริงๆนะสวยงามจริงๆนะครับนี่ครับ นะ สนใจก็ว่ากันมานะครับ